สวัสดีค่ะ มื้อนี้แอดมินก็มาให้แนวทางคือเก่าเนาะฮานอยมัดรวม4นอย เฮาก็มาเบิ่งผลวันที่25นะจ๊ะนอยเฉพาะกิจ283กับ77 283เข้าเด่น3วิ่งรูด77เข้าเด่น7วิ่งรูดนะจ๊ะ ส่วนพิเศษ26เนาะ026หลุด42ก็หลุด รอบปกติ460กับ13หลุดนะจ๊ะส่วน13เข้าเป็นเด่น3วิ่งรูด ส่วน VIP 445 445หลุดเนาะ53เข้าเด่น3วิ่งรูดตัวเจาะนะจะได้35ตัวกลับ มาตัวเน้นนำนะจ๊ะเนาะเข้าตัวเน้นนำ ส่วนวิ่งรูดเฮาเข้า น้อยเฉพาะกิจ น้อยปกติ วิ่งรูดเนาะส่วนสายจอเขาแค่คู่เดียวนะจ๊ะมาในรอบ VIP 3553ส่วนเลขกำลังวัน5 8 0 2มาทุกตัวนะจ๊ะสายวิ่งรูดกะ นำไปวิ่งรูดได้สบายเลยเนาะ เอากลับมาเบิ่ง ผลแล้วเอากลับมาเบิ่งแนวทางนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะเนาะแนวทางมีเขามีหลุดปะปนกันไป ส่วนตัวเด่นนะจะให้เด่น4กับ5เด่น4 5วิ่งรูด ตัวจอ43 44 47 48 52 54 57 58เนาะ เน้นไปกลับนะจ๊ะ เลขกำลังวัน2 3 9 8เนาะ ส่วนตัวเน้น43 47 57 58ถูกอกถูกใจตัวใดกะ แคปได้เลยนะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะจ๊ะลำๆรวยๆปังๆกันทุกๆคนเนาะพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ